สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอให้ขัดเกลาอีโก้ คำผกาหวังโตโน่ทบทวนขัดเกลาอีโก้ หลังว่ายน้ำการกุศลสำเร็จ คำผกาหวังโตโน่ทบทวนขัดเกลาอีโก้ตัวเอง หลังว่ายน้ำการกุศลสำเร็จ หลังยิ่งถูกวิจารณ์ถูกห้าม ก็ยิ่งดื้อดึงที่จะฝ่าฟันเสียงวิพากษ์วิจารณ์ 21 ตุลาคม 2565 อั๋นภูวนาถ แขกคำผกา ร่วมนั่งคุยในประเด็นของโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ศิลปินนักแสดงคนดัง ที่เตรียมตัวทำกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง เพื่อการกุศล สมทบทุนช่วยโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว ในวันที่ 22 ตุลาคม ในรายการข่าวจบคนไม่จบ ผ่านช่องทางข่าวสดออนไลน์ คำผกากล่าวช่วงหนึ่งว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่าในประเทศโลกที่ 3 อย่างเรา มักจะมีปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์การเรียน เครื่องมือแพทย์ ซึ่งการหาเงินบริจาคเพื่อซื้อเครื่องมือมักจะมีคอนเซนส์สูงสุดในสังคม จะขาดแคลนจริงหรือไม่ คนจะรู้สึกว่าการแสวงหาความจริงสำคัญน้อยกว่าที่เราได้ทำสิ่งดีๆ ต่อให้อุปกรณ์จะไม่ขาดแคลน แต่มีเพิ่มขึ้นก็ไม่เสียหายอะไร แต่เผอิญว่ากิจกรรมที่คุณโตโน่ทำมันเป็นกิจกรรมที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายจนถึงแก่ชีวิต พอมันเสี่ยงก็ทำให้เกิดการเป็นภาระ ถ้าคุณโตโน่จะวิ่งจากสุไหงโกลกไปแม่สายอาจจะไม่เป็นประเด็นเท่านี้ เพราะมันไม่มีความเสี่ยงที่มองไม่เห็น การวิ่งมันอาจเสี่ยง แต่อย่างน้อยทุกคนเห็นคุณในที่โล่งแจ้ง ต่างจากในแม่น้ำโขงที่เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้าง ที่สำคัญคุณไม่ใช่นักกีฬาว่ายน้ำมืออาชีพ สิ่งเหล่านี้มันจึงกลายเป็นภาระกับทีมช่วยชีวิต หากเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คนถึงวิจารณ์ว่าเปลี่ยนกิจกรรมไหม เช่น เดินวิ่งการกุศล เป็นต้น หวังว่าอีโก้ของคุณโตโน่จะได้รับการขัดเกลา ยิ่งถูกวิจารณ์ ถูกห้าม อีโก้ก็ยิ่งใหญ่ ยิ่งดื้อดึงที่จะฝ่าฟันเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ความมุมานะมันมีเส้นบางๆ ว่าตั้งใจในสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้ หรือทำเพียงเพราะไม่อยากเห็นอีโก้ตัวเองถูกทำลาย เมื่อกิจกรรมนี้สำเร็จ หวังว่าคุณโตโน่จะได้นิ่งๆ พิจารณาว่าความสำเร็จนี้มันเกิดจากแรงกายแรงใจของคนเยอะมาก ที่ไม่อยากเห็นคุณตาย ขอให้ใช้โอกาสนั้นทบทวน ขัดเกลาอีโก้ของตัวเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ